เด็กทารกที่เกิดในครรภ์มารดา บอกอานนท์ ถ้าวิญญาณไม่ก้าวลงสู่ครรภ์แห่งมารดาเนี่ยนามรูปจะปรุงตัวต่อได้ไหมก็คือทารกในครรภ์จะปรุงตัวต่อได้ไหมพระอานนท์บอกไม่ได้พระเจ้าบอกถูกต้อง ถ้านามถ้าวิญญาณก้าวลงสู่ครรภ์มารดาแล้วจักแตกสลายลงแล้ว นามรูปปรุงตัวต่อได้ไหมพระอานนท์บอกไม่ได้พระเจ้าบอกถูกต้อง เห็นไหม อันที่สาม เมื่อวิญญาณก้าวลงสู่ครรภ์แห่งมารดาจนเป็นเด็กชายเด็กหญิงแล้วก็ตามแล้วเกิดแตกสลายลง นามรูปปรุงตัวต่อได้ไหมพระอานนท์บอกไม่ได้เด็กคนนั้นจะตาย นี่แหละพระเจ้าบอกนี่แหละคือเหตุปัจจัยของวิญญาณ คือนามรูปเหตุปัจจัยของนามรูปคือวิญญาณอาศัยกันและกันในการเกิดขึ้น นั้นถ้าโยมปล่อยให้จิตหลุดจากกายนานๆโยมจะตาย หรือขณะที่ยังไม่ตาย โยมจะบกพร่องในขณะปัจจุบันเช่นเดินตกหลุมตกบ่อตกท่อชนเสาอย่างนี้ เพราะมันเดินอยู่กับความคิดนะคิดเพลินชนเสาเปี้ยงเข้าไปให้ นะนี่ ถ้าพูดมุมนี้ก็ได้ว่าลูกตายตลอดเวลา นะ
Estás aquí con un propósito.
มันเป็นธาตุรู้เฉยๆวิญญาณ และมันไม่ใช่ชีวิต
Comienza.
จริงๆแล้วพอโยมเห็นวิญญาณเกิดดับเรื่อยๆโยมจะรู้ว่า วิญญาณก็ไม่ต่างกับ ขวดหินดินทรายนะแก้วน้ำโถน้ำอะไรอย่างนี้ มันไม่รู้เรื่องอะไร มันไม่ใช่ชีวิตมันเป็นเพียงแค่ธาตุรู้สภาพรู้อันหนึ่งรู้แล้วก็ดับรู้แล้วก็ดับอย่างนี้
En quien su promesa guardará.
เหมือนแสงกับฉาก ถามว่าแสงรู้อะไรไหมไม่รู้อะไร ผู้เจ้าว่ามาวิญญาณกับนามรูปเหมือนแสงกับฉากอีกอันหนึ่ง
Su plan en ti.
บอกมีเรือนหลังหนึ่งทางทิศอ่ามีหน้าต่างทางทิศตะวันออกมีฝาเรือนด้านทิศตะวันตก ถ้าแสงแดดส่องมาทางทิศตะวันออก พระองค์ถามสาวกว่า แสงจะปรากฏณที่ใดสาวกบอกปรากฏที่ฝาเรือนด้านทิศตะวันตก พระเจ้าบอกถ้าฝาเรือนไม่มีล่ะ สาวกบอกแสงปรากฏที่ดินพระเจ้าบอกถ้าดินไม่มีล่ะสาวกบอกแสงปรากฏที่น้ำถ้าน้ำไม่มีล่ะสาวกบอกแสงย่อมไม่ปรากฏพระเจ้าบอกถูกต้อง ฉันใดก็ฉันนั้น วิญญาณมีเพราะนามรูปนามรูปมีเพราะวิญญาณ โยมเห็นแสงได้เพราะฉาก เห็นฉากได้เพราะแสง นะ ต่างอาศัยกันเกิดขึ้น พระสารีบุตรเปรียบเหมือนไม้สองกำพิงกัน ถ้าดึงไม้กำนี้ออกไม้กำนี้จะล้มดึงไม้กำนี้ออกไม้กำนี้จะล้ม นะ มันอาศัยกันในการตั้งอยู่ได้ ในการเกิด นี่เป็นการเกิดอีกระบบหนึ่งที่อาศัยกันเกิดขึ้น ไม่ใช่การเกิดแบบว่า แม่คลอดลูกออกมาอย่างนี้ ไม่ใช่ เป็นการอิงอาศัยกันและถ้าสิ่งหนึ่งไม่มีสิ่งหนึ่งก็จะไม่มีไปด้วย ถ้าวิญญาณดับนามรูปจะดับ ถ้านามรูปดับวิญญาณจะดับ อย่างนี้
Estás aquí con un propósito mayor.
มีเรื่องเดียวกันต่อเนื่องไหมนะ
Comienza a cumplir
เรื่องวิญญาณกับนามรูป จากเรื่องภพกับชาตินะ ที่เราถามมา ก็จะเป็นประเด็นตรงนี้
ขอได้รับความขอบคุณจาก ดับเบิลยู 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 ดอท ให้ธัมมะ ดอท คอม ธรรมะสวัสดี แสนสุขีที่ได้ให้ธรรมะ